สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่ TRNTV คนอ่านข่าว สุดอาลัย สิ้นศรเพชร ศรสุพรรณ ตำนานนักร้องลูกทุ่ง ด้วยวัย เจ็ดสิบสาม ปี หลังลูกโพสต์ หลับให้สบายนะครับพ่อ เสียงเพลงของพ่อจะอยู่ในใจของแฟนเพลงทุกคน วันที่ แปด มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ศรเพชร ศรสุพรรณ หรือชื่อจริงว่า บุญทันคล้ายละมั่ง นักร้องเพลงลูกทุ่งชื่อดัง ได้เสียชีวิตลงแล้วที่โรงพยาบาลศิริราช ด้วยวัย เจ็ดสิบสาม ปี โดยลูกชายคือนายศิริโชคกล้วยแขกศรสุพรรณ ได้ประกาศผ่านทางหน้าเพจเฟซบุ๊กของตัวเอง แจ้งข่าวว่า หลับให้สบายนะครับพ่อ พ่อเหนื่อยมามากแล้ว ผมสัญญาจะดูแลแม่ให้ดีที่สุด พร้อมกับติดแฮชแท็กว่า เสียงเพลงของพ่อจะอยู่ในใจของแฟนเพลงทุกคนตลอดไปสำหรับศรเพชร ศรสุพรรณถือเป็นตำนานนักร้องเพลงลูกทุ่ง เจ้าตัวเกิดเมื่อวันที่ ยี่สิบเจ็ด มีนาคม สองพันสี่ร้อยเก้าสิบเอ็ด ที่จังหวัดสุพรรณบุรี โดยเริ่มเข้าสู่อาชีพนักร้องจากการเป็นนักร้องเชียร์รำวงของดำแดนสุพรรณ ก่อนที่เลี้ยงกันชนะจะพาเข้าวงการ จนได้พบกับโผผินพรสุพรรณ ที่ได้แต่งเพลงให้กับศรเพชรจนมีชื่อเสียงโด่งดัง ทั้งนี้เพลงที่สร้างชื่อเสียงให้กับตำนานนักร้องลูกทุ่งคนนี้ คือเพลงข้าวไม่มีขาย ที่ได้รับรางวัลนักร้องดีเด่นเสาอากาศทองคำ จากสถานีวิทยุเสียงสามยอด ในปี สองพันห้าร้อยสิบแปด สำหรับรายละเอียดการจัดพิธีฌาปนกิจ คาดว่าจะมีการแจ้งจากทางครอบครัวต่อไป ทางทีมงาน TRNTV คนอ่านข่าวต้องขอแสดงความเสียใจกับการจากไปในครั้งนี้ด้วยนะคะ ขอขอบคุณข้อมูลจากเว็บไซต์ Khaosod อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe และถ้าหากมีความคิดเห็นอย่างไร ก็สามารถคอมเมนต์ด้านล่างนี้ได้เลยนะคะ